สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะว่า ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ สู่การฟังสดนะคะ และหลายๆคนที่มาฟังย้อนนะคะ ก็ขอสวัสดีล่วงหน้าไว้เลยนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือเทคนิคการสร้างตัวตนให้คนจดจำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะ สาสานะคะ สาสาสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ ถ้าคุณเข้ามาในเพจนี้นะคะ สิ่งที่บอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของเทคนิคต่างๆในการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณยังได้รับเกี่ยวกับแนวคิด ในเรื่องของแนวคิด mindset ที่ดีนะคะ ในการทำธุรกิจหรือในการทำเงินบนโลกออนไลน์ค่ะ บอกเลยถ้าใครเจอสานะคะ คุณโชคดีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดกันนะคะ นั่นก็คือเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สาก็ต้องขอสวัสดีทุกๆช่องทางนะคะ พอดีว่าวันนี้อาจจะแบบ มองแบบ มองสองกล้องนิดนึงนะคะ เพราะเราไลฟ์สองช่องทางนะคะ ใครมาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สาฝากกดแชร์เนาะ กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อให้นะคะ เพื่อ คือต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่แบบว่ายังแบบจดจดจ้องจ้องในการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ แต่ว่ายังวันนี้ยังไม่กล้าหรือว่าเพิ่งแบบเข้ามา ก็ยังแบบยังไม่ค่อยรู้เทคนิคยังไปไม่ค่อยเป็นอ่ะ คือ คุณต้อง แชร์ไลฟ์นี้ไปนะคะ เพื่อให้หลายๆคนนะคะ ตื่นรู้นะคะ มันเป็นเทคนิคเนาะที่สาต้องการที่จะเอามาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันนะคะ สำหรับ อ่า พี่ๆคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้เลย โอเค ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสาขอเริ่มเลยเนาะ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นนะ อ่า หลายๆคนเนี่ยเข้ามาทำ อ่า ธุรกิจบนโลกออนไลน์อยู่เลเวลไหนกันบ้างคะ ลองพิมพ์กันเข้ามานะคะ ว่าแบบอยู่ระดับไหนกันบ้าง หนึ่งถึงสิบ คุณคิดว่าคุณอยู่ระดับไหน เออ นะคะ อยู่ระดับไหนกันบ้างเอ่ย นะคะ ระดับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ อ่าฮะ โอเคค่ะ เราจะได้รู้เนาะว่าพี่ๆนะคะ อยู่ระดับไหนกันแล้วเนาะ เราจะได้แบบไปถูกเลย คือต้องบอกแบบนี้นะว่าหลายๆคน หลายๆคน ตัดสินใจเข้ามาแล้วในโลกออนไลน์เนาะแต่ก็แบบคุณรู้ไหมอะว่าอ่าโดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์ถูกปะโดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์นะหรือหลายๆคนที่เข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยมีทั้งแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของคุณลองลองลองนึกดูสิสยกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้เนาะอ่าสมมติว่าเราขายสินค้า A เออเราขายสินค้า A ค่ะในขณะเดียวกันอ่ะคนที่ขายสินค้า A แบบเราอ่ะสินค้าตัวเดียวกันอ่ะมันก็มีมากกว่าพันล้านถูกไหมคะมันมีมากกว่า ร้อยล้านพันล้านและเราจะทำยังไงอ่ะให้ลูกค้าแบบว่าต้องมาซื้อกับร้านเราเท่านั้นน่ะให้ลูกค้าจำความเป็นเราได้อ่ะ เออนะคะสิ่งที่จะเวลา สิ่งที่เวลาเราขายสินค้าแล้วลูกแล้วลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายอ่ะจะ มาซื้อสินค้าคือเขาต้องนึกถึงเราอะค่ะ เขาต้องนึกถึงเราอะไม่ใช่แบบว่า ซื้อกับใครก็ได้ถูกปะเออไม่ใช่แบบว่าถ้าเขาอยากได้สินค้า A แต่เขาจะซื้อกับใครไม่ได้ก็ได้อะค่ะอันนี้คือไม่ใช่ละ นะคะอันนี้คือไม่ใช่ละคุณจำเป็นที่จะต้องให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะจำคุณได้ถ้าในกรณีที่เขานึกถึงสินค้า A เขาก็จะต้องนึกถึงคุณเป็นคนแรกค่ะ เนี่ยแหละค่ะวันนี้สาจะมาแชร์และแบ่งปันนะคะเทคนิคการสร้างตัวตนให้คนจดจำ โอเคนะคะ กับเทคนิคนี้นะคะเทคนิคการสร้างตัวตนให้คนจดจำค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเอกลักษณ์นั่นเองค่ะเอกลักษณ์ของตัวเราเองนี่แหละค่ะเอกลักษณ์ของโค้ชของครูแต่ละท่านเอกลักษณ์ของแม่ค้าออนไลน์แต่ละคนเอกลักษณ์ของร้านออนไลน์แต่ละร้านถูกไหมคะการที่แบบเราจะให้แบบใครอ่ะมาจำเราได้เราก็ต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งสาบอกเลยนะการมีเอกลักษณ์สำคัญมากๆมันจะทำให้เราโดดเด่นนะคะมันจะทำให้เราโดดเด่นและนอกจากนี้นะเวลาที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าชนิดนี้หรือชนิด A เขาก็ต้องตัดสินใจเลือกเราเพราะว่าเขาจำเราได้ โอเคปะเอกลักษณ์อะเอกลักษณ์มันแบบแบบไหนอะเออ เอกลักษณ์มันแบบไหนอะเอกลักษณ์เนี่ยก็คือไล่มาเลยค่ะตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมของเราถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราน้ำเสียงของเราจริตของเรา อ่าภาษากายของเราทุกอย่างอะค่ะที่เป็นตัวเราที่มันไม่ได้แบบว่าไปแบบพยายามก๊อปปี้ใครแต่มันเป็นตัว ของเราจริงๆ นั่นก็คือเอกลักษณ์ของเรา แต่ว่าวันนี้เราจะชู อะไรให้มาเป็นจุดเด่นในเอกลักษณ์ของเรา หรือทำให้คนจดจำเราเร็วที่สุด นั่นก็คือชูจุดเด่นให้คนเห็นอ่าสายยกตัวอย่างแบบนี้อ่าสายยกตัวอย่างแบบนี้อย่างเช่นนะคะอาจจะแบบว่ามีโค้ชมีครูหลายๆท่านถูกไหมที่แบบว่ามีการสร้างเอกลักษณ์ให้คนจดจำบางคน โค้ชครูบางคนนะคะอาจจะแบบใช้วิธีการในเรื่องของแบบการแต่งหน้าเข้ามาช่วยอย่างเช่นสีลิป ถูกไหมสีเสื้อผ้าทรงผมเพื่อให้คนจดจำหรือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เป็นองค์ประกอบในไลฟ์สดของคุณนะคะเวลาที่คุณไลฟ์มันไม่ใช่แค่แบบเสื้อผ้าหน้าผมจริตของคุณน้ำเสียงของคุณพฤติกรรมของคุณการกระทำของคุณในไลฟ์แต่มันเป็นรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างที่มันอยู่ในไลฟ์หรือ ถ้าคุณออกมาทำวิดีโอนั่นก็หมายถึงองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถูกจัดวางไว้ในวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดนั่นเองนะคะอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นสีสายยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือสีค่ะสีของ สีของวิดีโอที่เราใช้ สังเกตไหมคะอย่างอย่างครูลุงอ่าขอยกตัวอย่างแม่ครูลุงนะคะก็เขาก็จะเป็นสีทองถูกไหมคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการสร้าง personal branding นะคะให้คนจดจำว่า คือ เนี่ยสีเนี้ยก็คือจะต้องเป็นสีเหมือนแบบสีประจำตัวของครูลุงถูกปะหรือหลายๆคนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเช่นใครอ่ะอย่างเช่นแบบโค้ชแบงค์อ่ะอย่างเช่นโค้ชแบงค์ก็เราก็จะเห็นแบบว่าเวลาที่เขาออกมาสอนออกมาหน้าเพจเขาก็จะใส่สูทตลอดใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันก็เป็นเป็นการสร้างการจดจำเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมเลยค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะสบอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆในการสร้างการจดจำของลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณอ่าบอกเลยนะว่ามันมีความสำคัญมากถ้าวันนี้ตราบใดที่คุณอยากที่จะมีตัวตนในโลกออนไลน์นะคะคุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะโอเคค่ะงั้นมาเริ่มจากทรงผมของเรานะคะ นะคะทรงผมเนี่ยถามว่ามีความสำคัญไหมอ่าถ้าคุณวันนี้ไม่ว่าคุณจะมาแบบสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แบบไหนก็ตามเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์ก็ดีโค้ชครูออนไลน์ก็ดีนะคะหรือมาสร้างตัวตนในการแบบว่าขายสินค้าหรือหรือบริการของคุณตัวอื่นๆก็ดีเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องแบบว่า มีการแต่งตัวแต่งหน้านะเพื่อให้ให้มันแบบว่าเข้ากับ ธุรกิจที่คุณทำโอเคปะนะคะใส่ยกตัวอย่างเช่นทรงผมทรงผมเนี่ยมีความสำคัญมากถ้าผู้หญิงก็จะแบบได้เปรียบนิดนึงเพราะผู้หญิงทำได้หลายทรงนะคะก็คือทำให้มันแบบดูดีเออเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการแต่งหน้าอันนี้สำคัญมากๆถ้าคุณแบบว่าไม่แบบ คือบอกก่อนนะว่า ถ้าคุณแบบไม่ไม่ได้หน้าใสอ่ะเออไม่ได้หน้าใสแบบกิ๊กแบบ คือถ้าแบบหน้าสดมาก็ได้นะแต่ว่าคุณต้องแน่ใจว่าหน้าคุณดูดีหน้าใสหน้าเด้งออกมาไลฟ์สด เออเนาะเพราะว่านั่นก็คือสาต้องบอกก่อนเนาะว่า การที่เราจะออกมา สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ต้องเข้าใจก่อนว่า เรา มีสื่อช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยหลายๆสื่อถูกปะมันก็จะเปรียบเสมือนกับ เป็นเหมือนกับช่องทีวีของเราเออแล้วเราเป็นซุปตาในช่องทีวีของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบทำหน้าตัวทำหน้าตัวเองหรือทำตัวเองเนี่ยให้ดูดีถูกไหมคะและการแบบว่าแต่งหน้าทำผมอ่า ใส่ เสื้อผ้านะเลือกเลือกเสื้อผ้าที่มันแบบว่าโอเค ดูดีนะคะเข้ามาในไลฟ์สดหรือเข้ามาในวิดีโอของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบดึงดูดความสนใจของลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณนะ อันนี้คือมีความสำคัญมากๆเลยอ่ะต่อให้แบบว่าวันนี้คุณบอกว่าจะเอาความเรียวอ่ะมันมันไม่ได้เออมันไม่ได้บางคนอ่ะคุณลองนึกดูดิบางคน นะคะ นะคะซึ่งซึ่งสาต้องบอกเลยนะบางคนเนี่ย อ่า อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ชื่อเล่นทักทายกันเข้ามาได้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจจะแบบว่ามองหลายกล้องนิดนึงเนาะโอเคค่ะนะคะโอเคซึ่งบางทีเนี่ยสาต้องขอต่อเลยนะคะโอเคซึ่งต้องบอกก่อนนะคะบางทีเนี่ยก็คือ เราจำเป็นที่จะต้อง นะ เอ่อ ในเรื่องของบุคลิกภาพสำคัญมากตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมทำไมถึงจะต้องแต่งหน้าทำไมถึงจะต้องทำผมหรือทำไมถึงจะต้องแบบเอ่อเลือกคัดเลือกคัดสรรเสื้อผ้านิดนึงในการออกมาไลฟ์สดออกมาทำวิดีโอนะคะสามไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณจำเป็นที่จะต้องแบบเป็นเสื้อผ้าที่แบบแบรนด์เนมจ๋าไม่ใช่นะคะแต่ว่าให้คุณเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเองนะคะบางทีเนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นที่มันต้องเป็นเสื้อผ้าแพงเนาะแต่ว่าจำเป็นที่ต้องเป็นแบบว่าเสื้อผ้าที่มันแบบดูดีอ่ะเออดูดีนะมีกาลเทศะและอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการสร้างเอกลักษณ์ของตัวคุณเนี่ยสีมีความสำคัญมากนะคะคุณต้องแบบว่าดูจากแบบสีผิวของคุณเนาะว่า สีผิวของคุณเหมาะกับเสื้อผ้าสีไหน เพราะว่าการที่ใส่เสื้อผ้านะคะ เราต้องการที่จะให้มันส่งเสริมบุคลิกของเรา จะทำให้หน้าเราไบรท์แล้วก็ดูสว่างมากขึ้นนะคะ เวลาออกกล้องนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าการแต่งหน้านะคะ อ่า สวัสดีค่ะเอ่ออันนี้สวัสดีทางช่องทาง TikTok นะคะ สวัสดีขอบคุณมากเลยนะคะ คุณคริสนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สานะคะ สาสานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาดูสดนะคะ นะคะ ขอบคุณทั้งสองช่องทางนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างที่สาบอกเนาะ การเลือกเสื้อผ้านะคะ มีส่วนสำคัญมากๆเลยอ่ะฮะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ คืออย่างที่บอกอะเราไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อผ้าที่แพง แต่ว่าขอให้เป็นสีได้กับสีผิวเรา มันส่งเสริมบุคลิกเรา นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือการที่แบบเราเรามีการแบบทำผมแต่งตัวแต่งหน้าในโทนเนี้ยอาจจะเป็นประจำจะทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำเราได้ คือถ้าเขาเห็นเข้ามาในเพจเราเข้ามาในวิดีโอเรา ถ้าเขานึกถึงเห็นสีเนี้ย เห็นสีชมพูอ่ะสมมุติบางคนขายเครื่องสำอางเนาะ บางคนขายเครื่องสำอาง เห็นสีชมพูแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยแบบอันนี้คือสีที่แสดงแล้วก็สื่อถึงตัวตนของคุณ อย่างสายยกตัวอย่างอีกเพจหนึ่งที่ให้เห็นภาพชัดๆ ก็คืออย่างสีทอง สีทองที่เราเห็นโค้ชครูท่านหนึ่งใช้เป็นประจำเลยอะค่ะ นั่นก็คือแม่คุณลุงถูกปะ เวลา เราก็จะรู้แล้วว่าสีทองเนี่ยมันสื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่าส่วนมากแม่คุณลุงก็จะพูดถึงกฎแรงดึงดูดถูกไหมคะอ่า นะคะ คุณก็ต้องดู อ่า เขาเรียกว่าดูความหมายของสีที่ใช้ในเพจด้วย ซึ่ง ซึ่งคุณจะอาจจะมาปรับใช้ในเรื่องของสีในเพจ หรือว่าสี สีเสื้อผ้าของคุณก็ได้นะคะ ทำ คือทำในลักษณะที่ว่า เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณเนาะ เออ ทำให้แบบว่า เออ เขาเรียกว่า คือทำให้มันแบบ เป็นอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณ โอเค จบไปแล้วนะ เสื้อผ้าหน้าผม การแต่งกาย อ่ะ ต่อมาในเรื่องของ นะคะ ภาษาที่ใช้ นะคะ เวลาที่เราจะสื่อสารหรือเวลาจะพูดคุยกับลูกเพจของคุณ โอเคปะ เวลาที่เราจะสื่อสารกับลูกเพจหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณ อันนี้คุณต้องดูในเรื่องของสินค้าหรือว่าบริการของคุณเนาะ ว่ามันเป็นสินค้าตัวไหนถูกไหมคะ พอเราเนี่ย อ่า พอเราเห็นรู้ละว่าสินค้าเราคืออะไร เราก็มากำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวันนี้กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้ใช้ภาษาถูก สื่อสารกับเขานะคะ ใช้ภาษาให้ถูก ถ้า ลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มวัยรุ่น คุณก็ใช้ภาษาแบบวัยเชิงวัยรุ่น แต่ถ้าลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยเนาะ คุณก็แบบว่าใช้แบบว่ากลุ่มผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาดู ให้แบบว่าใช้ภาษากลุ่มผู้ใหญ่ เพราะว่าถ้าแบบคุณลูกค้าคุณเป็นผู้ใหญ่แบบสี่สิบอัพแต่คุณใช้ภาษาแบบยี่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเออ มันก็ เออไม่ไม่ได้ดึงดูดความสนใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณจริงๆ หรือแม้แต่ว่าเวลาที่ลูกค้าของ ของคุณนะคะลูกค้าของคุณอะ เข้ามาฟังแล้วเขาก็จะไม่เข้าใจภาษาที่คุณใช้นะคะสาถึงบอกว่าภาษามีความสำคัญมากๆ และอีกอย่างหนึ่งอะถ้าคุณอยากให้คนจดจำคุณได้ดีนะคะ เวลาที่คุณคุยกับเขาอะคุณพยายามนะ อันนี้คือเทคนิคเลยอะเป็นเทคนิคแบบ ลับเฉพาะที่อยากจะบอกเลยนะ นะคะ เป็นเทคนิค นะคะที่อยากจะบอกเลยนะคะ นั่นก็คือพยายามเรียกชื่อตัวเองบ่อยๆค่ะ คุณเห็นไหมคะว่าสา ก็จะพยายามเรียกชื่อตัวเองบ่อยๆนะคะ สาอย่างงู้นสาอย่างนี้สาอย่างนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายหรือลูกเพจของเราจำเราได้นะคะนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆนะคะอ่ะในเรื่องของภาษา ไปแล้ว การแต่งกาย การแต่งตัว การแต่งหน้ามีผลมีผลอ่ะในเรื่องของ ในเรื่องของทรงผมถามว่ามีความสำคัญไหม มีความสำคัญนะทุกคน จะบอกว่าบางทีอ่ะเราทำทรงผมเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเป็นระยะระยะเวลาติดต่อกันที่แบบว่ามันหลายเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ อ่ามันไม่มีการดึงดูดในไลฟ์สด โอเคปะมันจะไม่มีการดึงดูดลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณมากเพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าทำอะไรแบบนานๆหรือแต่งตัวซ้ำๆเดิมๆแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดความตื่นเต้นในไลฟ์หรือในวิดีโอของคุณเทคนิคนะคะ คุณอาจจะแบบว่าเปลี่ยนทรงผมหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าอันนี้คือได้แล้วแต่คุณเนาะทำให้แบบว่า กลุ่มเป้าหมายของคุณอะมาเข้ามาในไลฟ์ของคุณอะเออ เข้ามาในไลฟ์ของคุณนะคะแล้วรู้สึกว่า อืมไลฟ์เนี้ยน่าตื่นเต้นนะทุกคนนะคะไลฟ์เนี้ยน่าตื่นเต้นนะคะทุกคนแล้วก็คือบอกเลยว่า มันจะช่วยดึงดูดลูกค้าของคุณได้หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณได้ดีทีเดียวเลยค่ะก็สำหรับไลฟ์นี้เนาะเออสำหรับไลฟ์นี้นะสาบอกว่า เอ่อให้แบบคีย์แพงมากๆเลยให้คีย์แพงมากๆเลยอันนี้มันเป็นเทคนิคที่ ใครที่เข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคุณสามารถที่จะแบบ เอาไปใช้ได้เลยอะเทคนิคเนี้ยคือบางทีอะอย่าบอกเลยว่าไม่มีคนบอกคุณนะคะ เพราะว่า อันเนี้ยคือ เป็นสิ่งที่สานะคะ เอามาแบ่งตั้งใจที่จะมาแบ่งปันพี่ๆจริงๆเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อาจจะมาคุยกันไม่นานเนาะโอเค เราอาจจะแบบเข้ามาคุยด้วยกันไม่นานนะคะ ก็ นะคะก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาชมสดนะคะ เข้ามาฟังสดนะคะ และก็ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีเนาะพี่ๆหลายๆคนที่อาจจะมาฟังย้อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่ายังไม่เดินทางและยังไม่ถึงบ้านเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าพรุ่งนี้นะคะ ตอน สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย